มีใครชอบทานพริกเผาแบบเจบ้างคะ ชีวิตติดครัววันนี้เจเลยจะพาทุกคนมาทำเมนู น้ำพริกเผาหมูสับ รสชาติเผ็ดหวานครบรส ทานคู่กับพริกสดหรือแคบหมูกรอบๆนี่บอกเลยว่าอร่อยมาก ตามมาจดสูตรเข้าครัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะไฟอ่อน นำพริกชี้ฟ้าแห้งที่หั่นแล้วลงไปคั่วในกระทะได้เลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าพริกแห้งจะกรอบ จากนั้นก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน หลังจากนั้นนำพริกจินดาแห้งลงมาคั่วต่อในกระทะเลยค่ะ ข้อดีของการคั่วพริกแห้งทานเองคือ เราจะได้พริกแห้งที่สดใหม่อยู่เสมอ ไม่เสียรสชาติความหอมของพริกค่ะ ต่อจากนั้นนำหอมแดงและกระเทียมไทยที่เตรียมไว้ ลงมาคั่วในกระทะต่อได้เลย การจะคั่ววัตถุดิบพวกนี้ต้องใช้ไฟอ่อนมากๆนะคะ ถ้าใช้ไฟกลางอาจจะทำให้วัตถุดิบไหม้จนเกินไปได้ คั่วจนสุกได้ที่ก็ยกกระทะนำไปพักไว้ ต่อมานำพริกแห้งที่คั่วเตรียมไว้ลงมาโขลกในครก ค่อยๆตำให้พริกแห้งละเอียด เมื่อพอได้แล้วก็นำหอมแดงและกระเทียมคั่วลงมาโขลกในครกรวมกันได้เลยค่ะ ค่อยๆตำให้ทุกอย่างละเอียดเข้ากัน หลังจากนั้นใส่กะปิลงไป ตำๆไปให้ละเอียดอีกครั้ง เมื่อทุกอย่างละเอียดเข้ากันดีแล้วก็ยกออกไปพักไว้ก่อน ตั้งกระทะไฟอ่อน เทน้ำมันลงไป ใส่พริกกระเทียมโขลกที่เตรียมไว้ ลงไปผัดกับน้ำมันได้เลยค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้กลิ่นฉุนมาก ระวังจะจามกันด้วยนะคะ เมื่อได้ที่แล้วก็นำหมูสับลงมาผัดในกระทะได้เลยค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุก เติมน้ำล้างครกลงไปเพิ่มความเข้มข้น จากนั้นปรุงรสเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำมะขามลงไปตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ยกกระทะตักใส่จานจัดเสิร์ฟคู่กับผักสดและแคบหมูกรอบๆได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู น้ำพริกเผาหมูสับ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ